แล้วครับ
ครับ
ไม่ได้ขัดข้องเรื่องการจัดมวยที่ต่างจังหวัดที่มันเป็นสีขาวไม่ได้สีเขียวอะไรเงี้ยไม่ได้พื้นที่สีแดงมองว่าไงบ้างเรามองว่าไง
คือตรงนี้ผมดีใจอย่างแรกคือเราได้วัคซีนแล้วนะครับก็จะเริ่มฉีดในเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับก็อย่างแรกคืออยากให้นักมวยทุกคนร่วมมือร่วมใจกันพี่น้องวงการมวยทุกคนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาร่วมกันฉีดวัคซีนก่อนนะครับฉีดวัคซีนแล้วเรามาลุ้นกันอีกทีว่าตัวเลขในช่วงเวลาเดือนนี้มันจะลดลงไหมถ้าลดลงผมเชื่อว่ากรกฎาคมได้ต่อยแน่ นะครับกรกฎาคมได้ต่อยแน่แต่ว่าถ้าตัวเลขมันยังมากขึ้นก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ภาครัฐนะครับแล้วตอนนี้ผมว่าสิ่งที่น่าดีใจที่สุดคือวัคซีนเราได้แล้ว
ครับ
นะครับมาร่วมกันฉีดวัคซีนก่อนอันดับต่อไปก็ค่อยไปลุ้นกันว่าในเดือนนี้เมื่อเราร่วมใจกันฉีดวัคซีนแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ
ครับอยากฝากอะไรบอกถึงน้องๆนักมวยบ้างครับตอนนี้คือทางนี้ก็บอกให้กลับไปซ้อมได้แล้วรอเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ครับก็ฝากผ่านกับสื่อทุกท่านนะครับว่าพี่เองก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเลิกกันซะก่อนนะครับเรายังมีความหวังกันอยู่วัคซีนเราได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมใจกันฉีดวัคซีนกันครั้งนี้นะครับเชื่อว่าจะได้กลับมาทำหากินกันแน่นอนนะครับไม่เดือนหน้าก็อย่างช้าผมว่าอย่างช้าเดือนหน้าได้กลับมาแน่นะครับก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับวงการมวยไทยต้องรอดนะครับสู้ไปด้วยกันครับ